สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอาทิตย์วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็ในประเทศไทยของเราก็ประจำเนียมเป็นวันสงกรานต์ด้วย แต่สำหรับพวกเรานั้นก็เป็นวัน ฉลองเฉลิมการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้านะนะครับหมายความว่าเป็นการฉลองอาทิตย์มหาทรมานหรืออาทิตย์ใบลานนั่นเองนะครับคือเริ่มเตรียมตัวที่จะฉลองปัสกาวันอาทิตย์ต่อถัดไปนั้นนะครับวันนี้ก็นำเอาบทอ่านจากบทเทศน์บุญอันดรูแห่งคริสต์พระสังฆราชนะครับก็เกี่ยวกับการต้อนรับกษัตริย์แห่งอิสราเอลเนี่ยอาทิตย์ใบลานด้วยสาธุการแด่ผู้มาในนามของพระเจ้าสาธุการแด่กษัตริย์ของอิสราเอลเราจงออกไปต้อนรับพระคริสต์เจ้าพร้อมกันบนภูเขามะกอกวันนี้พระองค์เสด็จจากเบธานีด้วยพระทัยอิสระของพระองค์ดำเนินไปรับทรมานศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ทำล้ำลึกแห่งความรอด ของเรานั้นสำเร็จบริบูรณ์พระองค์ได้เสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อยกเราออกจากขุมบาปและยกขึ้นมากับพระองค์ตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าเหนือความยิ่งใหญ่อำนาจและฤทธิเดชทั้งหลายและเหนือนามทั้งหลายที่อาจตั้งขึ้นพระองค์เสด็จเข้าสู่นครเยรูซาเล็มด้วยพระทัยอิสระ พระองค์เสด็จมาโดยปราศจากความหรูหราและการแสดงตัวให้เด่น ผู้ประพันธ์เพลง สดุดีกล่าวว่าพระองค์จะไม่ทรงโต้เถียงไม่ส่งเสียงให้ได้ยินตามทางพระองค์จะเป็นคนอ่อนโยนและสุภาพและเสด็จเข้ามาอย่างเงียบๆเรียบๆพวกเรา จงรีบไปต้อนรับพระองค์เหมือนพระองค์ทรงรีบมารับการทรมานจงเอาอย่างประชาชนที่ได้มาต้อนรับพระองค์เมื่อครั้งกระโนนแต่ไม่ใช่โดยเอาเสื้อผ้ากิ่งมะกอกหรือใบลานปูตามทางที่พระองค์จะเสด็จผ่านแต่โดยทำทุกสิ่งที่เราสามารถจะกราบลงแทบพระบาทโดยทำตนเป็นคนสุภาพและโดยพยายามดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์ทรงปรารถนา โดยวิธีนี้แหละ เราจะสามารถต้อนรับพระวจนะเมื่อพระองค์เสด็จมาและพระเจ้าที่ไม่มีขอบเขตใดนั้นจะสามารถบรรจุพระองค์ จะสถิตอยู่ในตัวเราด้วยความสุภาพถ่อมตัวพระคริสต์เจ้าได้เสด็จมายังถิ่นที่มืดมนของโลกที่ตกต่ำพระองค์ทรงมีความยินดีที่ได้กลับเป็นผู้สุภาพถ่อมตนเพราะเห็นแก่เรา ทรงมีความยินดีที่ได้เสด็จมาเจริญชีวิตท่ามกลางเรามีส่วนแบ่งในธรรมชาติของเราเพื่อจะยกเราขึ้นไปหาพระองค์แม้เราได้ยินว่าพระองค์ได้เสด็จขึ้นแล้วได้เสด็จขึ้นสวรรค์แล้วแน่นอนนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงมีอำนาจและเป็นพระเป็นเจ้าแต่ความรักของพระองค์ต่อมนุษย์ไม่หยุดยั้งจนกว่าจะได้ยกธรรมชาติของเราที่ผูกพันอยู่กับโลกให้รับสิริรุ่งโรจน์สูงส่งขึ้นเป็นลำดับ จนกว่าจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในสวงสวรรค์ได้รับสิริรุ่งโรจน์สูงส่ง เราจงปูแทบพระบาทพระองค์ไม่ใช่เสื้อผ้าหรือกิ่งมะกอกที่ไม่มีชีวิต ที่น่าดูอยู่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็เหี่ยวแห้งไปแต่เอาตัวของเราเองเป็นที่สวมใส่พระราชทานและยิ่งกว่านั้นคือสวมใส่พระองค์ทั้งครบ เราที่ได้รับศีลล้างบาปในพระคริสต์เจ้าแล้ว ต้องใช้ตัวเราเองเป็นเสื้อผ้าปูแทบพระบาทของพระองค์บัดนี้รอยด่างพร้อยของบาปได้รับการชำระล้างแล้วด้วยน้ำแห่งความรอดของศีลล้างบาป และเราได้กลับขาวสะอาดเหมือนขนแกะฉะนั้นเราจะนำอะไรมาถวายแด่พระองค์ผู้ทรงพิชิตความตายใบลานเท่านั้นหรือจงถวายสิ่งที่เหมาะสมอย่างแท้จริง กับชัยชนะของพระองค์เถิดคือนำวิญญาณของเราไปต้อนรับแทนกิ่งไม้ขณะที่เราร่วมร้องเพลงกับเด็กที่ออกมาต้อนรับว่าสาธุการแด่ผู้มาในนามของพระเจ้าสาธุการแด่กษัตริย์ของอิสราเอลครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่นักบุญอันดรูแห่งคริสต์ได้สอนได้เตือนเราว่าการต้อนรับการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของเราของพระเยซูเจ้าหรืออาทิตย์ใบลานเริ่มอาทิตย์มหาสมานนั้น ไม่ใช่เรื่องราวของการกระทำภายนอกเหมือนสมัยก่อนเท่านั้นแต่ว่าสำคัญก็คือ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสุภาพด้วยความสุภาพถ่อมตนด้วยการน้อมรับต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตในจิตใจของเราการเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าก็เพื่อไปรับทรมานเพื่อไปถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์และถูกฝังในคูหาและสุดแล้วก็เพื่อจะ เสด็จกลับเป็นขึ้นมาในวันปัสกาเพราะฉะนั้นพี่น้องในในเจ็ดวันต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องทำให้ดีที่สุดพยายามให้ดีที่สุดในการระลึกทุกๆวันว่าเรากำลังต้อนรับการเข้ามาของพระเยซูเจ้าเพื่อรับทรมานจะว่าสู่ไฮไลท์ของการกอบกู้มนุษย์ก็ได้นะคือการสิ้นพระชนม์และการกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอให้เราได้ใช้เวลาอีกห้าหกวันนี้จะมีพิธีกรรมต่างๆนั้นก็มากมายตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็ติดตามพิธีต่างๆเหล่านั้นดีๆนะครับหรือแม้กระทั่งวันนี้เองที่เราเฉลิมฉลองการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้านั้นก็ขอให้เราได้พร้อมกับพระองค์ ติดตามพระองค์และก็อย่าปล่อยให้พระองค์นั้นทิ้งห่างเราไปหรือเราอย่าออกห่างจากพระองค์นั่นเองนะครับขอให้เราได้ดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ใน หกเจ็ด วันนี้อย่างดีด้วยความตั้งใจเอาใจใส่กับเพื่อนพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวกันและก็พร้อมกันที่จะนมัสการสรรเสริญความรักและพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ